กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของ Business Model นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เราคุยกันเรื่องสบายๆนะคะ เรื่องของการนวดค่ะ ก็คือบริษัทสยามเวลเนสกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าสปาชื่อเขาบอกชัดเจนเลยนะคะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสปา เป็นเรื่องสบายๆ เรื่องไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็เรื่องของการนวดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นการนวดในเชิงของเป็นศาสตร์ที่ลึกนิดนึงนะคะนำวัฒนธรรมของไทยมา แล้วก็ศาสตร์ในเรื่องของการนวดมาด้วยนะคะ ในเบรกนี้ค่ะ เราจะลงไปลึกขึ้นนะคะ เพราะว่าจะไปเปิดมุมมองนะคะสำหรับ Business Model ของสปานี่แหละค่ะว่ามุมมองของดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะ นักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพเขามอง Business Model ของสปาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นั่งอยู่กับรายการเราแล้วนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเริ่มที่คุณวิศิษฐ์นะคะ คุณวิศิษฐ์ไปนวดสปาบ่อยไหมคะ
<laughs> ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยใช่ไหมคะแต่วิเคราะห์ได้นะคะสำหรับธุรกิจนี้ถ้าจะดูถึงธุรกิจนี้เนี่ยในตลาดหุ้นไทยไม่ว่าจะเป็นตลาดใหญ่หรือว่าตลาด
<laughs> ครับผม ครับผมครับ
MAI เนี่ยเขามีคู่แข่งไหมคะมีธุรกิจที่คล้ายๆกันไหมคะ
ครับก็คือเรื่องของสปานะครับก็คือเป็นสปาเพื่อสุขภาพนะครับโดยนิยามเขาเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ
ค่ะ อือฮึ
recreation นะครับ
อือฮึ
โดย recreation เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นธุรกิจบริการนะครับดูจากตัว EBIT margin gross margin กระแสเงินสด ที่ผ่านมาถือว่าสูงมากนะครับก็คือนั่นคือผมว่าทำไมว่าบริษัทเนี่ยสามารถที่จะมีการเติบโตรายได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
โดยปัจจุบันเนี่ยบริษัทมี 24 สาขานะครับบวก
ค่ะ
1 สาขาในเมืองจีนนะครับซึ่งก็เป็น Business Model ใหม่ของเขาเลยนะครับ
อือฮึ
โดยปัจจุบันนี้ของเขาเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจที่เรียกว่านักท่องเที่ยวรู้จักนะครับนักท่องเที่ยวรู้จักนะครับก็คือ ภายใต้แบรนด์ของ Let's Relax นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ตัวเรื่องเกี่ยวกับลลินจินดาเวลเนสนะครับสปาเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นแบรนด์ของเขานะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับเขาก็มีตัว
ค่ะ
gross margin อยู่ 36% นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือ gross margin ของเขาเนี่ยนะครับเขาสามารถ เปลี่ยนมาเป็น EBIT margin คือกำไรขั้นต้นนะครับที่หลังหักค่าเกี่ยวกับบริการต่างๆเนี่ยนะครับการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยนะครับเขาได้
อืม
24.4% ถือว่าสูงนะครับถือว่าสูงนะครับ
เพราะเป็นงานบริการ
ใช่ครับงานบริการนะครับ ตัว net margin นะครับเกือบ 20% เลยนะครับนั่นหมายความว่าคือถ้าบริษัทสามารถที่จะ ทำ business model นะครับที่เป็น capital light ไปต่างประเทศที่มี revenue sharing
อืม อือฮึ
นะครับต่างๆเนี่ยนะครับก็คือบริษัทมี know how แล้วนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือ ทำให้เขาสามารถ เพิ่มเรื่องเกี่ยวกับรายได้เขาได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาศัย megatrend เรื่องการท่องเที่ยวนะครับเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
recreation นะครับชนชั้นกลางเนี่ยก็คืออยากพักผ่อนเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ธุรกิจใหม่นะครับปัจจุบัน Market Cap 6 6.7 พันล้านนะครับก็คือ7 6ถึง7พันล้านนี่ถือว่าสูงเลยนะครับ
ค่ะ
ถือว่าสูงมากนะครับสูงมากเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้นะครับรายได้เขาอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
ประมาณสัก เข้าใจว่า700ล้านยังไงเนี่ยนะครับ
รายได้ในปี 58 อยู่ที่ 543 ล้านนะคะไตรมาส
ใช่ครับ
2 ปี 59 อยู่ที่ 350 ล้านค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นลักษณะที่ว่า Market Cap เมื่อเปรียบเทียบรายได้ถือว่าสูงนะครับฉะนั้นหมายความว่าคือธุรกิจบริการเขาเนี่ยถือประสบความสำเร็จเลยนะครับในเรื่องของการที่ว่าสามารถเอาสุขภาพนะครับไปลิงก์กับการท่องเที่ยวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
เทรนด์นะครับ
ค่ะ จริงๆเราจะเห็นร้านนวดเนี่ยเยอะมากนะคะสำหรับในประเทศไทยแล้วเราก็ขึ้นชื่อมากเกี่ยวกับเรื่องของการนวดเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ดูจาก Business Model ของเขาเนี่ยมันแตกต่างจากคู่แข่งขันที่มีอยู่มากมายในประเทศไทยยังไงคะ
ครับหนึ่งก็คือว่าเขามีลักษณะที่ว่าเป็นเรียกว่าครบวงจรนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นหนึ่งตั้งแต่การผลิตกิจการนะครับเขาหมายถึงว่าคือ เขาสามารถที่เป็นโรงเรียนนะครับเกี่ยวกับการ
ค่ะ
นวดแบบนี้นะครับก็คือตั้งแต่ upstream เข้ามาเลยนะครับ
อือหือ
พอ upstream เสร็จต้นๆเลยเขาผลิตเข้ามา
ต้นๆเลยนะคะ ผลิตบุคลากรมาแล้วก็มาทำธุรกิจ
ใช่ครับ จากนั้นก็หาร้านขยายสาขานะครับก็คือหมายว่าครบวงจรนะครับก็คือสังเกตไหมครับการครบวงจรแบบนี้ทำให้เขาสามารถควบคุมคุณภาพได้นะครับสามารถที่จะรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
พนักงานของเขาเนี่ยรู้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับตั้งแต่ที่ว่าเขามาตั้งแต่เริ่มต้น
อือหือ ค่ะ
นะครับ การที่ว่าเขาสามารถควบคุมนะครับที่จะพนักงานเขาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คู่แข่งเขาไม่มี นะครับผมไม่
ค่ะ
อาจจะมีคู่แข่งโรงแรมใหญ่ๆอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าในแง่ที่ว่าเป็นที่ stand alone เนี่ยโดยที่ไม่ขึ้นกับ
อือหือ
chain โรงแรมเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็มีไม่มากนะครับ
พูดง่ายๆคือธุรกิจของเขาเนี่ยเขาสามารถบริหารจัดการหัวใจสำคัญได้เลยคือบุคลากร
ควบคุมคุณภาพ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้ศาสตร์ในการนวดถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ ครับคือมันเป็นสามารถทำเป็นเรียกว่า standard นะครับเป็น standard นะครับก็มีโรงเรียนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็คือจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
พนักงานเนี่ยนะครับที่จบมาเนี่ยก็ไปขยายตาม outlet นะครับ
อ่า
การเติบโต outlet ของเขาเนี่ยก็คือเข้าใจว่าปีนี้คงเพิ่ม
ค่ะ
10 สาขานะครับ
อืม
จากปัจจุบันจากปีละ24 สาขานะครับ
ค่ะ
24 สาขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาพยายามที่จะ แทนที่ว่าเปลี่ยน แทนที่ว่าลงทุนเองก็คืออาจจะไป co โรงแรมบางโรงแรม
อือหือ
นะครับก็คือ co โรงแรมเพื่อที่จะเข้าไปเป็นหน่วยงานของโรงแรมนะครับก็คือพวกนี้จะใช้เงินทุนที่น้อยนะครับ
อืม ค่ะ
ด้วยหลักการลงทุนเรียกว่าแต่ละสาขาเนี่ยต่ำกว่า1ล้านนะครับ
อ่า ค่ะ
กับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือถ้าเปิดสาขาเองเนี่ยสาขาละ10ล้านนะครับฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าการพัฒนาเพื่อที่จะขยายแฟรนไชส์เขาออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจในอนาคตนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวกลับมาดู valuation กันนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์นวดบ่อยไหมคะ
ครับ
บ้างกับบ้างไม่บ่อย
<laughs> นวดบ้านไม่บ่อยใช่ไหมคะ
<laughs> กับ
อาจารย์มองว่า Business Model ของทางสปาเนี่ยแตกต่างเนื่องจากว่าเราจะเห็นร้านนวดเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
กับกับ
มันแตกต่างยังไงคะที่ทำให้เขาเนี่ยจะสามารถเติบโตได้ในอนาคต
คือผมคิดว่าคือธุรกิจตรงนี้เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เรียกว่า fragmented นะ
อืม
คือกระจัดกระจายไปเต็มไปหมด
ใช่ค่ะคือใครเข้ามาทำก็ได้นะคะอาจารย์
ถ้าเปรียบเทียบ เข้าง่ายออกง่าย
ค่ะ
ทำง่าย มีห้องอะไรหน่อยก็ทำได้แล้วนะฮะ มันคล้ายๆกับว่าคล้ายๆ modern trade สมัยก่อนเนี่ยเรามีร้านโชห่วย
ใช่ค่ะ
เจ้าของก็ทำเองคนเดียวร้านเดียวเก็บเองอะไรเองหมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้วันดีคืนดีก็มี modern trade ใช่ไหมก็มาเปิดแล้วก็
ค่ะ
organize จัดระเบียบนะจัดระบบ นะแล้วก็เริ่มใช้ตรงเนี้ยไปเปิด ซ้ำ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 ประสบความสำเร็จใช่ไหมอันนี้ก็คล้ายๆกัน คือก่อนหน้านี้มันไม่มีคน organize
อืม
เพราะเป็นธุรกิจที่เรียกว่า fragmented
อือหือ
ใครๆก็อยากทำของตัวเอง
ค่ะ
นะ ประกอบกับเกิดอยู่ๆดีๆ บ้านเราก็เศรษฐกิจบูมไม่ใช่เศรษฐกิจการท่องเที่ยวบูมขึ้นมาอย่างกระทันหันใช่ไหมคนแห่กันเข้ามา เขาก็อยู่ในจังหวะที่พูดง่ายๆว่า โอ้โหแจ็คพอต
อืม
นะเป็นคนที่จัด organize
เป็นเทรนด์นี้พอดีใช่ไหมฮะ
เขาจัดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็ขยายงานได้ง่าย
ค่ะ
ในขณะที่ถ้าคุณทำอยู่ร้านเดียว คุณก็จะทำคุณระบบก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใช่ไหมฮะจะหาคนก็ลำบากใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะ
ถ้ามาทำร้านคุณก็ รับเป็นรายวันรายชั่วโมงใช่ไหมไม่มีสวัสดิการไม่มีอะไร แต่ว่ามาทำตรงนี้มันเหมือนบริษัท
อืม
มันดูดีแล้วเขาก็ position ในตำแหน่งที่สูงขึ้นมาหน่อยใช่ไหมเป็นแบบนวดที่สูงขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะยอมจ่ายพูดง่ายๆ คือเอาเข้าจริงๆมันกำไรดีเกินไปแต่ว่า คนที่มีสตางค์เนี่ยเวลาเป็นนวดนี่เขา entertain นะเขารู้สึกสบายนอนสบายเลย มีคนนวด
เพราะมันเป็นบริการจริงๆ
เพราะ
ซื้อในการบริการ
ฉะนั้นเขาเนี่ยอยู่จังหวะที่เหมาะสม มี organization ที่เหมาะสม
ค่ะ อืม
เขาก็ capture ไอ้บูมตรงนี้ขึ้นมานะเป็นจังหวะที่ดีมาก
ค่ะ
มันก็เลยโตเร็วนะโตเร็ว เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเร็วที่สังเกตดูว่าลูกค้าน่าจะเป็นส่วนใหญ่นะของเขาเนี่ยโดยเฉพาะไอ้แบรนด์เลสลดินจินดาเลสรีแลกบ้านสวนเนี่ยจะ
คนจีน
down ลงมา แต่ก็ยังเป็นส่วนน้อยนะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบ higher end นะ คล้ายๆกับแข่งกับโรงแรม
ค่ะ
ชั้นหนึ่งแข่งกับโรงแรมชั้นหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเขาก็หรือบางอันจริงๆเขาก็ไปร่วมกับโรงแรมชั้นหนึ่งเข้าไปทำให้
อืม
เพราะว่าโรงแรมอาจจะดูว่าไอ้ธุรกิจนี้มันเล็ก ๆ ของโรงแรมเอาไว้เสริมเท่านั้นเองไม่ได้หาเงินเท่าไหร่เขาก็ไปจับจุดตรงนี้นะก็เลยทำให้มันโตพรวดแล้วก็กำไรก็ยังดีอยู่นะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าธุรกิจพวกนี้เนี่ยมันไม่มี
ค่ะ ค่ะ
barriers ใช่ไหมไม่มี barriers คุณเป็น modern spa นะ วันหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีคน เห็นว่ากำไรดีมาก
อืม
ก็ไปทำ modern spa เหมือนกับ modern trade
ค่ะ อ่า
ไม่ได้มียี่ห้อเดียวแต่มาเดิมทีเนี่ยเป็นโชห่วย นี่ก็เหมือนกัน เดิมทีก็เป็นสปาโชห่วย
ค่ะ
กลับมาเป็นสปา modern trade แต่ว่าสปา modern trade ตรงนี้เนี่ยมันคนอื่นก็เปิดได้เปิดง่ายด้วยเพราะใช้เงินสาขาละล้าน2
ค่ะ
ล้านก็เปิดได้ละใช่ไหมบริษัท อย่างสมมติว่า พวกบริหารโรงแรม ซึ่งเราเวลานี้เราก็มีกลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมมีมินมีเซนเทลมี พวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาบอกว่ากำไรดีมากวันนึงเขาเปิดได้ เพราะเขามีโนว์ฮาวมีอะไรอยู่แล้วมี
อืม ค่ะ
เขาก็ทำอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าแต่ละโรงแรมก็ทำของโรงแรมใช่ไหมวันดีคืนดีเขาอาจจะบอกว่าอ้าวเฮ้ยมันกำไรดีก็เปิดเลยเป็นระบบ modern เหมือนกัน
แล้วเขามีจุดเด่นจุดแข็งอะไรไหมคะอาจารย์ที่เขาป้องกันคู่แข่งขันได้ไม่สามารถเข้ามาได้
มันไม่มีทางป้องกันเลยดิตรงประเด็นเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนของเขา
สปาเนี่ย ค่ะ
ว่าไอ้ตรงนี้มันไม่มี barrier คุณบอกว่าคุณมีโรงเรียนโอ้โรงเรียนใครก็ทำได้โรงเรียนสอนสปาเนี่ยเยอะแยะนะทางการก็ยังมีเลยใช่ไหมมันก็มีได้คุณมีระบบสวัสดิการเขาก็มีแหละคือมันไม่ต้องลงทุนเยอะ และสิ่งที่ทำอยู่ก็ไม่มีโนว์ฮาวพิเศษ
อืม
ไม่มีอะไรที่เป็น barrier
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าดีมากวันหนึ่งก็มีคนมา แล้วเมื่อคนมามากๆเข้าไอ้การเติบโตหรืออะไรต่างๆก็จะชะลอลง
อาจารย์มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่การเติบโตเร็วซึ่งอาจจะต้อนรับคู่แข่งขันเข้ามาในตลาดเลยคะ
ก็ แน่นอนถ้าดีขึ้นมาเนี่ยสักวันนึงก็จะมีคนทำเหมือนกันเพราะเรายกตัวอย่างโชห่วยเนี่ยใช่ไหมพอคนเริ่มเฮ้ย
ค่ะ
organize เป็น modern trade ก็จะมีคนยี่ห้อใหม่มาอะไรมาใช่ไหม
อืม
นี่ก็อาจจะเป็นแบบเดียวกัน
อือฮึ
แต่ว่าเนื่องจากเป็นธุรกิจที่เล็กกว่า modern trade ธรรมดาใช่ไหม barrier มันก็จะน้อย
อือฮึ
คุณมี100สาขาก็ยังไม่สามารถจะกีดกันหรือว่าต้นทุนต่ำกว่าคนที่มาใหม่ไม่มาก นะเพราะว่ามันธุรกิจนี้มันไม่ได้มี
ค่ะ
economy of scale มาก
อ่าฮะ
เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับหมอนวดนะฮะ ที่จะมาใช้นะซึ่ง สถานที่เอ่ยอะไรระบบเอ่ยก็ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกใช่ไหม
อืมคนสำคัญที่สุด
สำคัญ คนสำคัญนะคุณก็ แล้วก็คนที่มีคุณภาพซึ่งไอ้พวกนี้นะเขาทำได้หมดเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้
ค่ะ
organize มันขึ้นมานะตรงนี้
ค่ะ
ด้วยราคาอย่างนี้เนี่ยก็ผมก็คิดว่ามันก็ต้องพิจารณาเดี๋ยวจะดูอีกทีก็ได้
ค่ะ
รอบหลังครับ
ได้ค่ะ ดรนิเวศการ valuation สำหรับธุรกิจเพราะว่าเป็นธุรกิจบริการแล้วก็เผอิญว่า เขาทำกำไรสุทธิอัตรากำไรสุทธิเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ
สูงครับ
กระโดดมากอะ57เนี่ยอยู่ 9.68% ปี 58 กระโดดมา 19.59 พอไตรมาส 2 ปีนี้ 18.81 ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ROE ก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ
ครับอย่างที่เรียนนะครับว่าตัวเขามีสเกลนะครับก็คือมีโรงเรียนนะครับสามารถควบคุมคุณภาพได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขาสามารถขยายออกไปขนาดไหนเท่านั้นเองนะครับเมื่อขยายได้มากก็มีสเกลมากนะครับ
แต่เขายังมีโอกาสเติบโตได้อีกใช่ไหมคะจากที่ฟังเรื่องของการขยายสาขา
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือว่าหนึ่งถ้าเขาสามารถเอาธุรกิจเขาไปอยู่ตามโรงแรมชั้นหนึ่งได้
ค่ะ
นะครับก็คืออย่างโรงแรมชั้นหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะมีลักษณะที่ว่ายังไม่มีแฟรนไชส์ที่ชัดเจนนักนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับเขาสามารถขยายไป
อืม
กลุ่มลูกค้าที่เรียกว่า High End นะครับก็คือเข้าใจว่าตอนนี้เขากำลังจะ กำลัง coordinate กับ SCB First หรือไงเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง
ค่ะ
สามารถเข้าถึงสยามเวลเนสกรุ๊ปได้นะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นสังเกตนะครับว่า ด้วย valuation ปัจจุบันเนี่ยนะครับ price per sale เรียกว่าราคา market cap นะครับหารตัว revenue เนี่ยประมาณเกือบเรียกว่า market cap เขา 6.7 พันล้าน revenue อยู่ประมาณ 700-800 ล้านเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็คือเกือบเรียกว่า 9-10 เท่าของ revenue เนี่ยถือว่าสูงเลยนะครับก็คือเป็น
ค่ะ
pricing ของ การบริการที่เรียกว่าเป็นระดับ star แล้วนะครับเรียกว่าเป็นระดับ star เหมือนกันด้วย margin ดีนะครับกระแสเงินสดดีด้วยนะครับตัวเงินลงทุนที่ใช้น้อยนะครับอาศัยความเรียกว่าเป็น
อือฮึ
niche เฉพาะตัวนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยด้วย valuation ปัจจุบันเนี่ยสะท้อนถึงเรียกว่าความเป็น unique เขาแล้วนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญคือเขาสามารถไปจับตลาดระดับบนได้มากขนาดไหนนะครับสามารถเข้าถึงโรงแรมได้ขนาดไหนนะครับ
ค่ะ อืม
Business Model ใหม่ของเขาเนี่ยที่ว่า co-own กับโรงแรมระดับ 5 ดาวนะครับเพื่อที่จะเอาธุรกิจสปาเข้าไปนักการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับก็เป็นอันหนึ่งที่นักลงทุนต้องติดตามนะครับตอนนี้ก็มี 24 สาขานะครับบวก 1 สาขาต่างประเทศเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ถ้าเขาสามารถที่จะ connect กับโรงแรมได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะจับลูกค้าระดับ high-end ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขา growth ต่อเนื่องนะครับ
อือฮึ การที่เขาจับลูกค้าระดับ High End หรือว่าระดับ
ครับ
ที่ราคาบวกขึ้นไปได้เนี่ยมันจะทำให้
ครับ ใช่ครับ
margin เขายิ่งกระโดดไหมคะ
คือมาที่ปัจจุบันสูงอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยปกติเนี่ยก็คือยอมจ่าย
ใช่ค่ะ
ค่าชั่วโมงที่แพงอยู่แล้วนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมคิดว่าตรงนั้นจะขาย revenue ขยายฐาน revenue มากกว่านะครับขยายฐานรายได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเขามี margin แค่สม่ำเสมอนะครับ
อือฮึ
อาจจะมีเพิ่มขึ้นบ้างนะครับเนื่องจากว่าเขามี economy of scale นะครับก็คือตัวแล้วการบริหารจากส่วนกลางนะครับมีโรงเรียนที่สอนอย่างนี้โดยตรงนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ margin อาจจะขยับได้นะครับแต่ว่าผมมองถึงเรื่องการขยายฐานรายได้มากกว่า
ค่ะ รายได้จะโตกว่านี้
ขยาย ครับ
ค่ะ
มากกว่าขยายฐาน margin นะครับรายได้สำคัญ
อืม
margin นะครับเพราะปัจจุบัน
อือฮึ
margin ถือว่าค่อนข้างดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
คุณวิศิษฐ์เท่าที่ดูในสาขาเขาต่างๆโดยเฉพาะ
ครับ
24 สาขาแล้วก็มีอีก
ครับ
1 สาขาในจีนเนี่ยไอ้ตัวสาขาเดิมเขากับสาขาที่เปิดใหม่เนี่ยการทำรายได้เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือยังไม่เห็นชัดนะครับเพราะว่าสาขาที่เปิดใหม่ บริษัทก็เปลี่ยน Business Model นะครับก็คือว่าจากเมื่อก่อนลงทุนเองนะครับเกือบ 10ล้าน
ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่โรงแรม
ใช่ครับก็คือเหมือนกับเช่าโรงแรมแล้วทำ
ค่ะ
ก็คือจ่ายค่าเช่านะครับฉะนั้นต่างๆเนี่ยคือเป็นอะไรที่
ใช้ทุนน้อยกว่าไหม
ทุนน้อยกว่าเยอะครับนะครับ
ค่ะซึ่งเขาสามารถบวก margin ตรงนี้ได้
คือพอทุนน้อยปุ๊บหมายถึงว่า capex ที่ใช้นะครับ capital expenditure ก็จะน้อยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะว่าบริษัทกำลังมองเรื่องการ ขยายฐานของรายได้แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าด้วย margin ขนาดนี้ผมคิดว่าเป็น margin ที่ดีมากนะ margin ดีมาก
อือฮึ ค่ะ
การที่ขยับ margin ให้สูงกว่านี้คงไม่ง่ายแล้วนะครับมองเรื่องการขยายฐานสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Market Cap ปัจจุบัน 6.7 พันล้านรายได้อยู่ 700 ล้านนะครับฉะนั้นเนี่ยจำเป็นยิ่งบริษัทต้องขยายฐานรายได้ครับ
อือฮึค่ะ ค่ะอาจารย์ล่ะคะอาจารย์มองยังไงคะสำหรับเรื่องของการเติบโตของเขาในอนาคต
ครับ คือผมคิดว่าบริษัทนี้เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเร็วๆนี้เนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย โตเร็วมาก
อือฮึ
สาเหตุส่วนหนึ่งที่โตเร็วมากก็ รวมถึงการที่มันยังเล็กมาก
ค่ะ
นะรายได้แค่ 300-400 ล้าน มันก็โตแบบโตพรวดในช่วงแรกมันก็ S curve โตแรงนะ
ค่ะ
แต่ว่าการโตตรงด้วยระดับนี้ผมคิดว่า ไม่สามารถดำรงอยู่ได้นะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วนี่ก็ปีนี้อาจจะโตก็ ไม่ 20-30% ละเดิมทีโต1-3 เท่า เพราะว่ามันเล็กไง
อือฮึ
นะคุณมี5สาขาคุณเปิดอีก5เป็น100 เท่า ซึ่งการเปิด5เนี่ยมันไม่ยากปีนึง แต่ว่าถ้าคุณมีเยอะๆขึ้นน่ะ50สาขา60สาขา ถ้าคุณจะโตแค่ 10% คุณก็ต้องโต5สาขาถ้าโต 20% เป็น10สาขาเลยซึ่งถึงจุดนั้นมันจะ โตไม่ได้
อืม
เพราะคุณใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะโตไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้ ไอ้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า ราคาหุ้นของบริษัทเนี่ยมันโตแบบเหมือนกับพวกเขาเรียกว่าอะไร พวกอินเทอร์เน็ตพวกอะไรต่างๆ ที่มันแบบว่า
อืมโตแบบก้าวกระโดด
โตมหาศาลแล้วอนาคตก็โตต่อไปเยอะโตต่อไปจนคับโลกพูดง่ายๆ
ค่ะ โตขับโลก
ใช่ไหม นี่ไม่หมายถึงพวกดิจิตอลพวก Facebook พวกอะไร
โอเคโอเค ค่ะ
ใช่ไหม บริษัทพวกนั้นเนี่ยเขาก็มี PE 50 เท่า 60 เท่า
ค่ะ
ก็ทำได้ก็มี reasonable เพราะโตได้ยาว
อืม
โตได้เยอะ ข้อจำกัดน้อย แต่ว่าถ้าบริษัทที่แบบว่าโตแรกๆเยอะแต่ว่าหลังจากนั้นจะเหมือนกับว่า stable off ใช่ไหมก็คือทรงๆละโตทิ้ง 10% 10 20% อย่างมาก ถึงจุดนั้นเนี่ย PE ระดับนี้มันก็จะสูงเกินไป
อื
ตรงนี้จะเป็นประเด็น
ม นอกจากว่าเขาจะต้องโตให้ได้มากกว่านี้
ได้
PE ถึงจะไม่สูง
แต่ว่า จะโตมากขนาดแบบอะไรเนี่ย ก็มี limit เพราะเขาใช้คน
ค่ะ
ใช้คนที่แบบว่าเยอะๆแล้วก็คนแต่ละคนมี อะไร unique เฉพาะตัว ซึ่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ไม่จะหาง่ายนะเพราะว่าไอ้น้อยๆโอเคอะ พอมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเหนื่อยการควบคุมคุณภาพก็จะลดลงใช่ไหมซึ่งพอคุณภาพคุณลดปุ๊บเนี่ย ด้วยราคานวดแบบนี้แบบนั้น ลูกค้าก็จะบอกว่าเฮ้ย ไปคู่แข่งดีกว่าเจ้าอื่นเขาถูกกว่านู่นนี่
อืมทำเสริมได้ไหมคะอาจารย์
อ่า
อาจจะทำบริการอื่นเสริมได้ไหมคะถ้าไปในนี้
นี่พูดถึงบริษัทได้เหรอ
สปาค่ะ
ก็เสริมมันก็เป็นส่วนน้อยแหละจริงๆตัวหลักก็ต้องอย่างนี้คุณจะไปขายไอ้น้ำยาขายอะไรต่างๆมันไม่ได้ไม่กี่ตังค์
ค่ะ ค่ะ
นะคือธุรกิจเสริมผมว่าไม่ significant
ค่ะ
เพราะนวดทีนึงอย่างเนี้ย2,000 บาท
อืม
จะไม่ไอ้จะขายนี่จริงๆคนซื้อไม่กี่คน
อาจารย์เขาขยายฐานไปในอาเซียนแล้วเขาก็ขยายฐานโดยที่เมื่อสักครู่ที่คุณวิศิษฐ์บอกนะคะก็คือไปร่วมกับโรงแรมซึ่งใช้ทุนน้อยกว่า
อืม อ่า เอางี้คือไปอาเซียนเนี่ยผมก็ สงสัยนะว่าจะ success เท่าไหร่เพราะว่า แต่ละประเทศไม่เหมือนกันเมืองไทยในการท่องเที่ยวเรา advance มากใช่ไหมคนมาเที่ยวกันเยอะนู่นนี่ ใช่ไหมแต่ว่าไปโรงแรมเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะว่าโรงแรมมีเยอะ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าโรงแรมส่วนใหญ่ที่เขา5ดาว4ดาว5ดาวเนี่ย
อืม
บางทีเขาก็มีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ด้วย rate ที่เขาใช้อยู่เนี่ยบังเอิญผมก็นวดบ้าง มันแพงกว่าไอ้ rate คู่แข่งที่โอเคคุณภาพอาจจะไม่ต่างกันมากนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่านี่อยู่สถานที่ดี marketing ดีนู่นนี่แล้วก็สถานที่ดีแต่ว่าคือการที่จะไปจองโรงแรมต่างๆเนี่ยทางโรงแรมเขาก็ต้องดูเหมือนกันหนึ่งถ้าเขามีอยู่แล้วเขาก็บอกไม่เอาหรอกใช่ไหมเราทำเองกำไรมากกว่าลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้วไม่ต้องไปหาใช่ไหมเป็นการบริการลูกค้าแล้วเรา control ได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นการเติบโตทางโรงแรมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะพรวดเดียวเยอะแยะหรือเปล่า
อืมแต่โมเดลนี้ดี
น่าสนใจไงเพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
น่าสนใจ ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่เสี่ยงมาก แล้วก็ margin ที่จะได้จากการนวดมันก็น่าจะดีใช่ไหมเพราะว่าโรงแรมพวกนี้เขาคิดแพงอ่ะ
ค่ะ
ถ้านวดแบบคนทั่วไปเนี่ยถูกกว่าเยอะ
ค่ะ
นะฮะ
อาจารย์คะนั้นถ้าจะลงทุนในธุรกิจที่เป็นภาคบริการแบบนี้แล้วเข้าใจว่าเขาก็เติบโตไปกับ
อืม ครับ
megatrend ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ครับ ครับ
มันควรจะดูอะไรคะอาจารย์ควรจะดูอะไรบ้าง
ก็จริงๆพวกนี้ดูที่ rate ที่ลูกค้ามาใช้บริการความพึงพอใจตรงนี้สำคัญควบคุมคุณภาพได้ดีแค่ไหน
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นตัวสำคัญแล้วก็ ดู rate ของการเติบโต เพราะสักพักหนึ่งอ่ะถ้ามันเป็นอย่างที่คิดเนี่ยมันจะโตช้าลงเยอะพอช้าลงเยอะปุ๊บตรงนั้นอ่ะมันก็จะเริ่มถึง limit
อืม
ว่าโตมากกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะว่า ธุรกิจบริการลักษณะนี้นี่คือบริการ high-end นะธุรกิจบริการ high-end เนี่ย ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เป็นมันจะกลายเป็น mass แล้วคุณภาพคุณจะตก คุณภาพคุณตกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มละคนก็จะเริ่มเฮ้ยไม่เอานู่นนี่แล้วมันจะถึงจุด decline นะ
อืม
มันจะมากแบบเยอะๆมันไม่ใช่ ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า
อืม
ที่เยอะๆได้เนี่ยต้องทำกับ mass
ค่ะ
เช่นตัวอย่างอย่างในเมืองนอกเนี่ยเขามี Supercut
ค่ะ
ร้านตัดผม แต่เป็นบริษัทเป็น chain มีเป็นพันๆสาขาเลย แต่ว่าเขาตัดผมคนทั่วไป แล้วเขาก็มีโรงเรียนเปิดแบบนี้นะมีการ train มี
เราก็มีนะคะชลาชนอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นแค่ไม่กี่สาขายังไม่ใช่
ค่ะ
อันนี้เขาเปิดแบบว่าเป็น Supercut คือประชาชนทั่วไปหมดเลยนะคล้ายๆอย่างนั้น
ต้องให้ได้ economy of scale
คืออันนี้มันยังเป็น high-end แบบนี้ผมคิดว่ามันจะมี limit มากกว่า นะมันจะมี limit เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า
อืม ค่ะ
valuation ระดับนี้เนี่ยเรารับไหวไหม เรารับไหวไหมตรงนี้เป็นประเด็นใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะให้คุณวิสิตปิดท้ายนิดหนึ่งนะคะว่าสำหรับถ้าเป็นโดยภาพรวมเนี่ยสำหรับโมเดลธุรกิจแบบนี้เนี่ย เนื่องจากว่าในตลาดหลักทรัพย์มันไม่มีเปรียบเทียบนะคะว่าเอ๊ะอันไหนมันน่าสนใจไม่น่าสนใจกับตัวไหนบ้างนะคะถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มอื่นๆโดยตัวของเขาที่เป็นภาคบริการมันน่าสนใจแค่ไหนคะ
ครับ ครับ คือเนื่องจากดูความสามารถในการทำกำไรเขาสูงมากนะครับภาคบริการเนี่ยถ้าเขาสามารถที่จะโมเดลนี้นะครับสามารถทำกับโรงแรมได้นะครับหมายความว่า
ค่ะ
valuation เขาจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าณ ราคาหุ้นปัจจุบัน valuation ปัจจุบันเนี่ยมันสะท้อนความ success และความสำเร็จแล้วนะครับจากนี้ไปเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าการขยายสาขาด้วย business model ใหม่ๆนะครับที่ใช้ทุนน้อยนะครับผมเข้าใจว่าเขายังมีบางโรงแรมที่ไม่มีสปาระดับบนนะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยขึ้นอยู่ความสามารถของบริษัทในการเจาะไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวเรียกว่าเป็น
อือฮึ
new S curve ของบริษัทหรือเปล่าต้องจับตาดูนะครับ
แต่เรายังไม่ได้พูดถึงแบรนด์ของเขานะคะแบรนด์โดยของสปาเองเนี่ยที่เขาใช้แบรนด์อยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
คุณวิสิตเท่าที่ดูจากตัวแบรนด์แล้วเนี่ยคิดว่าแบรนด์เขาจะสามารถเจาะเข้าไปในระดับกลุ่มพรีเมียมได้ไหมคะเป็น
ครับ ครับ
high-end เนี่ย
คือ 6.7 พันล้านปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะครับ Market Cap ปัจจุบันนะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือว่าด้วยแบรนด์เขาเนี่ยณปัจจุบัน
ค่ะ
Market Cap ก็ตอบโจทย์แล้วนะครับว่า
ค่ะ
แบรนด์เขามาไกลนะครับ
อืมค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับในตัวของธุรกิจอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่าธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับสปาเกี่ยวกับเรื่องของการนวดนั้นก็ใครเข้ามาทำก็ได้หรือแม้กระทั่งที่บอกว่าจุดแข็งที่สุดในเรื่องของโรงเรียนฝึกหมอนวด
ครับ ครับ
อาจารย์ก็บอกนะคะบอกว่าก็มาทำได้เหมือนกันฉะนั้นจะอยู่ที่ Business Model ของเขาก็คือตัวสปาเองที่เขากำลังจะไปจับกับโรงแรมเพื่อขยายยอดขายอย่างที่คุณวิสิตบอกไปนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับธุรกิจที่เราเจาะเข้าไปเป็นธุรกิจภาคบริการแต่เรามีคอร์สอบรมแบบเข้มข้นที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะล้วงลึกเข้าไปได้มากขึ้นนะคะว่าวิธีการมองในแต่ธุรกิจนั้นจะมีการมองในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะมีเทคนิคอย่างไรนะคะคุณวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุลนั้นจะเป็นคนที่ สอนคอร์สอบรมแบบสุดเข้มข้นของเราให้แบบนี้นะคะ อาจารย์นิเวศก็จะไปร่วมด้วยนะคะสำหรับวันที่ 8 ตุลาคมนี้ อาจารย์จะไปมองภาพใหญ่ให้กับเราว่าใน megatrend ข้างหน้านั้น อุตสาหกรรมอะไรบ้างที่ได้เปรียบนะคะ แล้วก็บริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นความสามารถในการที่จะได้เปรียบในอุตสาหกรรมนั้นๆ เป็นหุ้นเป็นบริษัทอะไรบ้างนะคะ วันที่ 8 ตุลาคมนี้อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรศัพท์เข้าไปได้นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณเช่นเคย ดรนิเวศ แล้วก็ดรวิศิษฐ์นะคะสำหรับมาแขกประจำรายการของ Business Model ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับครับ
วันนี้ลาไปแล้วเราพบกันใหม่วันพุธหน้า 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาสำหรับ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคะ สวัสดีค่ะ